ตอนเช้าในกรุงเทพ ท่ามกลางเสียงรถเมล์และแสงแดดสีทอง บนหลังคาป้ายรถประจำทาง มีนกพิราบตัวเล็กชื่อจุกจิก เธอตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงลม และเสียงท้องร้องเบาๆ จุกจิกรีบบินออกไป เธอกำลังหิว แล้วก็เจอลานกว้างมีข้าวต้มมัดวางไว้ พร้อมกับนกหลายตัวที่กำลังต่อแถว จุกจิกไม่อยากรอ เธอบินเข้าไปกลางวง ปีกของเธอไปโดนเพื่อนนกโดยไม่ตั้งใจ แล้วก็รีบก้มหน้าก้มตากินทันที มีเสียงจากข้างๆดังขึ้นว่า น่าจะต่อแถวนะ จุกจิกชะงักนิดหน่อย แต่ยังไม่ทันคิดอะไรลมแรงก็พัดมา เธอเสียหลัก ร่างตกจากขอบรั้ว กลิ้งลงมาบนพื้นทันที เธอร้องออกมาเสียงดัง รู้สึกทั้งเจ็บทั้งอาย นอนนิ่งอยู่ตรงนั้น ไม่กล้าขยับเลย เพื่อนนกตัวอื่นเห็นรีบเข้ามาช่วย ใช้ปีกแตะเบาๆพยุงเธอให้ลุกขึ้น ไม่มีคำว่าโกรธ มีแค่รอยยิ้มที่อ่อนโยน และคำพูดว่า ไม่เป็นไรแต่คราวหน้าลองรอให้เป็นบ้างนะ วันต่อมา จุกจิกกลับมาที่ลานเดิม เธอเดินไปยืนต่อท้ายแถว ยิ้มให้กับเพื่อนที่หันมามอง ยกปีกขึ้นทักทายเบาๆ แสงแดดอุ่นๆส่องลงมาบนหลังเธอ เธอรู้สึกสงบ ไม่รีบ ไม่วุ่นวาย และก็ไม่เหงาเลย ถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณรู้สึกดี ลองมาค้นหาเรื่องราวดีๆในช่องของเราดูนะ อาจจะมีอีกหลายเรื่องที่คุณชอบก็ได้